พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่สามสิบห้าคัมภีร์คุตกะนิกายเปตวัตถุว่าด้วยเสริสกเปรตและก็นันทกเปรต ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่อง แห่งนันทกเปรต นะก็คือเรื่องเปรตที่ชื่อว่านันทกะนั่นเอง ก็เรื่องแห่งนันทกะเปรตนั้นก็มีมาว่าเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วได้สองร้อยปี มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าปิงคละในแว่นแคว้นสุรัตถะ เสนาบดีของพระเจ้าปิงคละนั้นก็มีอยู่คนหนึ่งชื่อว่านันทกะเสนาบดี ซึ่งเป็นผู้มีความเห็นวิปริตถือผิดไปว่าการให้ทานไม่มีผลเป็นต้น ธิดาของนันทกะเสนาบดีนั้นก็มีอยู่คนหนึ่งชื่อว่านางอุตรา นางอุตรานั้นก็เป็นอุบาสิกาได้ไปอยู่ในตระกูลสามีที่เสมอกัน ส่วนนันทกะเสนาบดีตายแล้วก็ไปเกิดเป็น เปมานิกเปรตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อนันทกะเสนาบดีนั้นตายแล้วนางอุตราอุบาสิกาก็ได้ถวายโอ่งน้ำอันเต็มไปด้วยน้ำหอมเย็นสะอาด กับถาดอันเต็มไปด้วยขนมซึ่งมีกลิ่นรสเป็นอันดีแก่พระอรหันต์องค์หนึ่ง แล้วก็แผ่ส่วนบุญไปว่าขอทานอันนี้จงมีแก่บิดาของข้าพเจ้า ด้วยผลทานอันนั้นน้ำทิพย์และก็ขนมเป็นอันมากก็ได้ปรากฏแก่เปมานิกเปรตนั้น พอเปมานิกเปรตนั้นได้เห็นก็คิดว่าเราได้ทำบาปกรรมไว้แล้ว มหาชนให้เราถือผิดไปว่าผลแห่งการให้ทานไม่มี การที่เราถืออย่างนี้เป็นบาปกรรมของเราก็บัดนี้ พระเจ้าปิงคละกำลังไปเพื่อจะให้โอวาทแก่พระเจ้าธรรมาโศกราชเราจะปลดเปลื้องเขาให้ออกจากความเห็นผิดอันนี้ให้จงได้ ต่อมาไม่ช้าเวลาพระเจ้าปิงคละให้โอวาทแก่พระเจ้าธรรมาโศกราชสมควรแก่เวลาแล้วก็ทรงเสด็จกลับไป ก็ได้ทรงเสด็จกลับไปลำดับนั้นเปรตนั้นก็จึงบันดาลหนทางนั้นให้บ่ายหน้าไปสู่ที่ของตน พระเจ้าปิงคละก็เสด็จไปตามหนทางนั้นในเวลาเที่ยงวัน เมื่อพระเจ้าปิงคละเสด็จไปก็แลเห็นแต่ทางข้างหน้าส่วนทางข้างหลังนั้นก็หายไป บุรุษที่ตามเสด็จมาข้างหลังได้เห็นทางข้างหลังหายไปก็สะดุ้งกลัวก็จึงรีบวิ่งไปกราบทูลพระราชา พอพระราชาได้ทรงสดับแล้วก็ทรงสะดุ้งก็จึงทรงลุกขึ้นยืนที่คอช้างพระที่นั่งทอดพระเนตรเห็นต้นไทรใหญ่ก็ซึ่งเป็นที่อยู่ของเปรตนั้นก็บ่ายพระพักตร์ไปที่ต้นไทรใหญ่นั้นพร้อมด้วยจาตุรงคเสนา เมื่อพระราชาเสด็จไปถึงที่นั้นเปรตผู้ประดับด้วยอาภรณ์ทั้งปวงก็เข้าไปใกล้พระราชา กล่าววาจาปราศัยแล้วถวายขนมและก็น้ำดื่ม พระราชาพร้อมทั้งอำมาตย์ราชบริวารก็ทรงส่งน้ำแล้วก็เสวยขนมน้ำดื่มพอระงับความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ตรัสถามเปรตนั้นว่าท่านเป็นเทวดาหรือคันธพะเป็นต้นเปรตนั้นก็เล่าเรื่องของตนถวายจำเดิมแต่ต้นไป ก็ได้ปลดเปลื้องพระราชาออกจากความเห็นผิด ได้ให้พระราชาตั้งอยู่ในพระไตรสรณคมและก็ศีลห้าพระสังคีติกาจารย์ทั้งหลายประสงค์จะแสดงเรื่องนี้ ไว้ให้ปรากฏก็จึงได้กล่าวเป็นบทพระคาถา นะว่าราชาปิงคละโกนามะสุระ สุรัฏฐานังอธิปติ อหุเป็นต้น ซึ่งมีเนื้อความว่าพระราชาปิงคละผู้เป็นใหญ่ของประชาชนชาวสุรัฏฐะ ได้เสด็จไปที่แว่นแคว้นโมริยะเพื่อจะทรงสั่งสอนพระเจ้าธรรมาโศกราช แล้วเสด็จกลับมาสู่แว่นแคว้นสุรัฏฐะอีก พระราชาได้ทรงเหยียบเปลือกตมในเวลากลางวันร้อนๆก็ได้ทรงเห็นหนทางอันน่ารื่นรมยินดีซึ่งเป็นทางที่เปรตนิรมิตไว้ ก็ได้ตรัสสั่งนายสารถีว่าทางนี้เป็นทางน่ารื่นรมดีเป็นทางปลอดภัยเป็นทางมีความสวัสดีเจ้าจงไปตามทางนี้ เมื่อพวกเราไปตามทางนี้ก็จะไปถึงที่ใกล้แว่นแคว้นสุรัตถะตรัสดังนี้แล้วก็ได้เสด็จไปตามทางนั้นด้วยจาตุรงคเสนาบุรุษผู้สะดุ้งกลัวได้กราบทูลพระเจ้าปิงคละผู้เป็น ใหญ่ในแว่นแคว้นสุรัตถะว่าพวกเราเดินทางผิดอันน่าสะพรึงกลัวน่าขนลุกขนพองเสียแล้วพระเจ้าข้า ทางข้างหน้า เห็นปรากฏแต่ทางข้างหลังไม่เห็นปรากฏ พวกเราได้เดินทางผิดซึ่งเป็นทางไปหาที่ตายเสียแล้วพระเจ้าข้า ในเวลานั้นกลิ่นอมนุษย์ก็ปรากฏขึ้นเสียงที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้นพระราชาผู้เป็นใหญ่ในสุรัตถะก็ทรงสะดุ้งพระทัย จึงตรัสต่อนายสารถีว่าพวกเราเดินทางผิดซึ่งเป็นทางน่าสะดุ้งกลัวเสียแล้ว เพราะข้างหน้าแลเห็นปรากฏส่วนข้างหลังหายไป พวกเราได้เดินทางผิดใกล้เข้าหาความตายเสียแล้ว ทั้งในเวลานี้ก็ได้กลิ่นอมนุษย์ทั้งได้ยินเสียงน่ากลัว เมื่อพระเจ้าปิงคละตรัสดังนี้แล้วก็ทรงลุกขึ้นยืนที่คอช้างพระที่นั่งทอดพระเนตรดูทิศทั้งสี่ ก็ได้เห็นต้นไทรอันสมบูรณ์ด้วยร่มเงามีสีเขียวดังเมฆหมอกจึงตรัสสั่งนายสารถีว่าโน่นดูเหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีสีเขียวดังเมฆหมอกนายสารถีจึงกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าโน่นเป็นต้นไทรใหญ่มีร่มเงาเย็นสบายมีสีเขียวดังเมฆหมอกพระเจ้าข้า พระเจ้าปิงคละก็ได้เสด็จไปที่ต้นไทรใหญ่นั้นครั้นเสด็จถึงแล้วก็ลงจากคอช้างพระที่นั่งเข้าไปที่ต้นไทร ประทับนั่งที่โคนต้นไทรพร้อมทั้งหมู่อำมาตย์ราชบริวาร ได้ทรงแลเห็นขนมและภาชนะน้ำเป็นอันมาก คราวนั้นบุรุษผู้มีร่างกายดังเทพเจ้าผู้ประดับด้วยอาภรณ์ได้เข้าไปใกล้พระราชากราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าการที่พระองค์เสด็จมานี้เป็นการดีแล้ว ถึงเสด็จมาแต่ไกลก็ดูเหมือนใกล้ขอพระองค์จงทรงดื่มน้ำทรงเสวยขนมเถิดพระเจ้าข้า พระราชาพร้อมทั้งหมู่อำมาตย์ราชบริวารก็ได้ทรงเสวยขนมแล้วก็ทรงดื่มน้ำตามคำทูลขอแล้วก็ตรัสถามท่านผู้เป็นเทวดาหรือ คันธพะหรือพระอินทร์อย่างไร ทำอย่างไรเราจึงจะรู้จักท่านว่าท่านคือใครเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพเจ้าไม่ใช่เทวดาไม่ใช่คนไม่ใช่คันธพะไม่ใช่พระอินทร์ข้าพเจ้าเป็นเปรตอยู่ในที่นี้เมื่อก่อนข้าพเจ้าอยู่ในแว่นแคว้นสุรัตถะ พระราชาจึงตรัสถามว่าเมื่อท่านอยู่ในแว่นแคว้นสุรัตถะท่านมีศีลอย่างไร มีความประพฤติอย่างไรท่านมีอานุภาพอย่างนี้ด้วยพรหมจรรย์อันใดเปรตทูลตอบว่าข้าแต่มหาราชเจ้าผู้ย่ำยีซึ่งศัตรูหมู่ปัจจามิตรผู้ทำแว่นแคว้นให้เจริญด้วยอิทธผลขอพระองค์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าพร้อมทั้งอำมาตย์ราชบริวารพราหมณ์ปุโรหิต คือเมื่อข้าพเจ้าอยู่ในแว่นแคว้นสุรัตถะข้าพเจ้าได้เป็นผู้มีใจบาปเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นผู้ไม่มีศีลเป็นผู้มีความตระหนี่เป็นผู้ด่าว่าสมณพราหมณ์เมื่อคนทั้งหลายจะให้ทานข้าพเจ้าก็ห้ามปรามข้าพเจ้าได้ทำอันตรายแก่การให้ทานของคนทั้งหลายด้วยการกล่าวว่าการให้ทานรักษาศีลไม่มีผลผู้ที่ชื่อว่าเป็นอาจารย์ก็ไม่มีใครจะฝึกฝนผู้อื่นได้ บุคคลทั้งปวงย่อมเป็นผู้เสมอกันทั้งนั้นไม่มีใครเป็นใหญ่กว่ากันการเคารพนับถือผู้ใหญ่ในตระกูลจะมีผลมาแต่ไหน กำลังก็ไม่มีความเพียรก็ไม่มีที่จะทำให้คนเราได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพราะฉะนั้น ความบากบั่นของบุรุษจักมีประโยชน์อันใดอันผลแห่งทานย่อมไม่มีสิ่งที่จะให้คนผู้ทำบาปบริสุทธิ์ไม่มีผู้ที่เกิดมาแล้วต้องได้สิ่งที่ควรได้ต้องได้สุขได้ทุกข์แล้วก็เปลี่ยนแปลงไป ผลแห่งการปฏิบัติดีการปฏิบัติไม่ดีต่อมารดาบิดาพี่ชายพี่สาวย่อมไม่มีโลกนอกจากนี้ก็ไม่มีผลแห่งการให้ก็ไม่มีผลแห่งการบูชาก็ไม่มีผลแห่งการให้ทานแก่สมณพราหมณ์ก็ไม่มี บุรุษใดฆ่าบุรุษอื่นตัดศีรษะ ของผู้อื่นบุรุษนั้นไม่ชื่อว่าฆ่าใครเพราะ ศาสตราเข้าไปในระหว่างแห่งร่างกายต่างหากชีพคือความเป็นอยู่เป็นของไม่รู้ขาดเป็นของไม่รู้แตกชีพนั้นบางคราวก็เป็นแปดเหลี่ยมบางคราวก็กลมเหมือนกับลูกคลีสูงได้ห้าร้อยโยชน์ ใครจะสามารถตัดชีพนั้นได้เมื่อเขาคลี่ ปุ่มด้ายหย่อนลงไปในที่ต่ำคือบุคคลที่ยืนอยู่บนภูเขาหรือบนยอดต้นไม้แล้วคลี่ปุ่มด้ายทิ้งลงไปกลุ่มด้ายก็หมดไปหมดไปฉันใดชีพนั้นเมื่อล่วงแล้วไปได้แปดสิบสี่แสน มหากัปแล้วก็หมดไปฉันนั้น ต่อแต่นั้นไปไม่มีอีกบุรุษออกจากบ้านนี้ ไปสู่บ้านอื่นฉันใด ชีพนั้นก็ออกจากกายนั้นไปสู่กายอื่นฉันนั้น บุรุษออกจากเรือนนี้ไปสู่เรือนอื่นฉันใดชีพนั้นก็เข้าไปสู่กายอื่นฉันนั้นทั้งคนพาลและบัณฑิตเมื่อล่วงแปดสิบสี่แสนมหากัปแล้วก็สิ้นทุกข์ไปเอง สุขทุกข์ก็เป็นเหมือนของที่ช่างตวงไว้ด้วยทนานและก็ตะกร้าผู้ชนะแล้วย่อมรู้จักทุกสิ่งประชาชนนอกนี้ย่อมเป็นผู้ลุ่มหลงข้าแต่องค์พระราชาเมื่อก่อนข้าพเจ้ามีความเห็นผิดเช่นนี้มีความลุ่มหลงอย่างนี้จึงเป็นผู้ไม่มีศีลมีแต่ความตระหนี่เหนียวแน่นชอบด่าว่าสมณพราหมณ์ข้าพเจ้าตายแล้วจึงได้มาเกิดเป็นเปรตอยู่ในที่นี้อีกหกเดือนข้างหน้าข้าพเจ้าก็จะตายเวลาข้าพเจ้าตายแล้วข้าพเจ้าจะไปตกนรกใหญ่อันมีทุกข์เผ็ดร้อนมีมุมสี่มุมมีประตูสี่ประตูมีกำแพงเหล็กล้อมรอบครอบด้วยฝาเหล็กพื้นแห่งนรกใหญ่นั้นก็เป็นเหล็กแดงลูกเป็นไฟอยู่เป็นนิจมีเปลวไฟแผ่ไปตลอดหนึ่งร้อยโยชน์ผู้ที่ตกนรกต้องตกอยู่ตั้งแสนปีข้าแต่มหาราชเจ้ากำหนดอันนี้มีอยู่ว่าแสนโกฏปีเป็นกำหนดอายุของผู้ตกนรกใหญ่นี้บุคคลเหล่าใดเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นคนไม่มีศีลเป็นคนติเตียนพระอริยะเจ้าเป็นบุคคล บุคคลเหล่านั้นต้องตกนรก ใหญ่นี้ตลอดแสนโกฏปีข้าพเจ้าจะได้เสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกใหญ่นั้นตลอดกาลนานขอพระองค์จงเห็นผลกรรมดังนี้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเศร้าโศกมาก ข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์จงบอกแก่นางอุตราผู้เป็นธิดาของข้าพระองค์ด้วยว่าขอให้เขาได้ทำแต่ความดีให้ยินดีในศีลห้าศีลแปด ยินดีในการจำแนกแจกทานเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานเป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระภิกษุ ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเวลาเข้าไปบิณฑบาตในบ้านให้ย่อมทอดสายตาลงเป็นผู้มีสติสำรวมกายวาจาใจเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับมรรคาจนได้ไปถึงที่อยู่ของนางอุตรา พอนางอุตราได้แลเห็นก็ได้ถวายขนมและภาชนะน้ำแล้วก็แผ่ส่วนบุญมาให้ข้าพเจ้าพอข้าพเจ้าได้อนุโมทนาข้าพเจ้าก็ได้รับผลเหมือนกับท้าวเวสสุวรรณ ข้าแต่มหาราชเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ล้ำเลิศในโลกขอพระองค์พร้อมทั้งพระโอรสชายาจงนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เถิดจงมั่นอยู่ในศีลห้าศีลแปดเถิดจึงจะได้เกิดในสวรรค์ พระเจ้าปิงคละก็ตรัสว่าดีแล้วเราจะทำตามถ้อยคำของท่านเราจะนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะมั่นอยู่ในศีลห้าศีลแปดครั้นตรัสดังนี้แล้วก็สละมิจฉาทิฏฐิเสียเป็นผู้ยินดีในพระพุทธศาสนา งดเว้นจากความเห็นลามกแล้วก็ตรัสขึ้นว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าตรัสดังนี้แล้วก็ขึ้นทรงรถกลับไปก็ไปถึงพระนครในวันนั้น ต่อมาภายหลังก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายฟังภิกษุทั้งหลายก็แจ้งแก่พระเถระเจ้าทั้งหลายพระเถระเจ้าทั้งหลายจึงได้ยกขึ้นสู่สังคายนาครั้งที่สามเป็นอันว่าจบเรื่องนันทกะเปรตเพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ